ถ้ำผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม บ้านดินแดง ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับผมก็อยากรายงานสถานการณ์น้ำ บ้านดินแดงในขณะนี้นะครับ น้ำนะครับได้ล้นตลิ่ง พนังดินกั้นน้ำเข้าสู่ชุมชน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้น้ำท่วม หมู่บ้าน และครัวเรือนนะครับเสียหาย เป็นบางส่วนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ สำหรับ หมู่บ้าน ชุมชนราษฎรหมู่บ้านเฮาบ้านดินแดงก็อยากจะขอ น้ำดื่ม ยาประจำบ้าน ลงมาช่วยเหลือ ให้พี่น้องนะครับ เพื่อได้กิน ได้ใช้ ไป วันๆนะครับ ในห่วงที่น้ำท่วมอยู่ขณะนี้นะครับอยากจะฝากหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เบิ่งอยู่ ในขณะนี้นะครับอยากจะให้ลงมาช่วยเหลือนะครับในด้านน้ำ กินนะครับน้ำใช้นะครับและยาประจำบ้าน และถุงยังชีพเป็นวันๆไปนะครับก็ขอฝากหน่วยงานนะครับ
เมื่อวาน
ขอบคุณครับ
ได้มีน้ำชีล้นทะลักเข้าสู่บ้านดินแดง ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้สิ่งของเสียหาย ชาวบ้าน ต้องรีบอพยพขึ้นไปอยู่ที่สูง ทำให้ ชาวบ้านขนของขึ้นแบบทุลักทุเล ตอนนี้ระดับน้ำ ยังคงที่ อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตร ชาวบ้านต้องการน้ำกิน ยาสามัญประจำบ้าน